สอนลูกดีมาก แม่แอฟ พูดกับน้องปีใหม่แบบนี้หลังได้ชิมลางละครเป็นครั้งแรก เป็นคู่แม่ลูกขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับคู่ของคุณแม่แอฟและลูกสาว น้องปีใหม่ที่เราแฟนคลับ จะเห็นคู่นี้ตัวติดกันตลอดแถมเห็นคุณแม่ที่ไหน ก็ต้องเห็นคุณลูกที่นั่น แถมตอนนี้น้องปีใหม่ยังโตเป็นสาว คุยเก่งเป็นเด็กตลก โพสท่าถ่ายรูปก็เก่งด้วย ซึ่งในตอนนี้น้องปีใหม่วัยห้าขวบก็ได้เริ่มชิมลางละครเป็นครั้งแรกแล้ว กับละครพีเรียดสุดฮอตของช่องวัน สามสิบเอ็ด ในเรื่องวันทองโดยน้องปีใหม่จะรับบทเป็นพิมพิลาไลยตอนเด็กซึ่งโตมาก็คือนางวันทอง ที่รับบทโดยใหม่ดาวิกานั่นเองสำหรับคำพูดสุดประทับใจของแม่แอฟที่ได้พูดกับลูกสาว ที่ทำหลายๆคนชื่นชมคือคำว่า เมื่อโอกาสเข้ามาก็จะถามลูกสนใจไหม อยากทำไหม พยายามบอกให้เขาเข้าใจถ้ารับปากจะทำแล้ว ต้องมีความรับผิดชอบทำงานนั้นให้ดีที่สุด และทำให้จบนั่นเองค่ะ